วันเดียวเที่ยวได้
วันเดียวเที่ยวได้โอ
ที่นี่นะจะบอกเลยว่าคือ
้
ยังไง
The Bridge Bristol and Office Space นั่นเองครับ ที่เปลี่ยนคนธรรมดาให้กลายเป็นพ่อมดแม่มดได้ภายในแป๊บเดียวเลยจริงๆ
มาเร็วถ่ายอุ้ยเหมือนจริงอะ
เฮ้ยใช่เลย
เฮ้ยเป๊ะเลย
หล่อเลยอะ
เฮ้ย ด้วยไหน
เอา
เอา
ลองดิ
ลอง
พี่ตันลองพี่ตันลองแต่ว่าคนละมุมนะ
ลองนิด
จัดให้มาใส่เสื้อก่อนมา
คือดูแล้วถ้าพี่ตันไม่โดน พี่โจ้นอนไม่หลับ
เราไม่หลับ
เฮ้ยเป๊ะเลยอ่ะ
ได้ไหม
เหมือนนะบอกแล้วหุ่นเขาได้ไง
เฮ้ย นี่โอ้ยเป๊ะเลยเป๊ะเลย
เหมือนเลย
และถ้าใครนะครับอยากจะรู้ว่านะครับการเป็นหัวหน้าครอบครัวเนี่ยจะต้องเอาอยู่เรื่องอะไรบ้างนะครับติดตามได้เลยครับ
พี่กัปตันคะ
ครับ
เป็นหัวหน้าครอบครัวไม่ใช่เรื่องง่าย วิ่งงานเกือบตายแลกความสบายของลูกและเมีย
มันเหนื่อยแบบที่มันไม่เคยเหนื่อยมาก่อนในชีวิตอ่ะ
ขยันปั้นหุ่นฟิตเพราะอยากพิชิตใจเมียจ๋าจัดบิ๊กแมตช์บ่อย จริงหรือไม่จริง
โอ้โหผมเป็นคนลีลาดีผมไม่เคยจะต้องมาปั้นหุ่นปั้นอะไรหรอก
อะไรอ่ะ
ทั้งคู่ประสบความสำเร็จได้ทุกวันนี้ เพราะถือคติเชื่อเมียและเจริญ จริงหรือไม่จริง
จริงครับ
โอ้โหสามคนเลย
คุยเรื่องเมียแล้วรู้สึกเร่งแอร์หน่อยได้ไหมร้อนเลย ร้อนเลย
ทำไมมันวูบวาบไงไม่รู้นะ
ขอคติ ที่พี่ใช้ได้ไหมกับการเป็นหัวหน้าครอบครัว
คือเราต้องปรับตัวรับฟังทุกคนการที่เราเป็นผู้ชายเราต้องเสียสละเยอะหน่อย
ทุกคนในครอบครัวไม่ว่าจะเป็นเราเป็นภรรยาหรือเป็นลูกก็ตามเนี่ยทุกคนเท่ากันครอบครัวหนึ่งเนี่ยคือทุกคนควรจะรับฟังซึ่งกันและกันแล้วก็เดินไปพร้อมๆกัน
วันเดียวเที่ยวได้